สวัสดีครับ หวย หวย งวด หนึ่งกย หกสาม ผีกระซิบว่า สี่ หนึ่ง เก้า แปด จับคู่ บน สี่ หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง แปด สี่ เก้า แปด เก้า หนึ่ง แปด ผีกระซิบว่า สองตัวนี้สองชุดนี้น่าจะเด็ด สองตัว บน หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด ล่าง แปด เก้า สี่ หนึ่ง หก สี่ ขอให้ท่านร่ำรวยกันทุกคนครับ เมื่อถูกแล้วไปทำบุญให้กับผีไร้ญาตินะครับผม ขอร่ำรวยทุกคนครับผม